สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ ตอนนี้เราเริ่มกับช่วง เอส เอฟ News ของเรานะครับ วันนี้แน่นอนนะครับ อยากจะชวนคนที่ถือว่าเป็นผู้ชมเป็นคอหนังนะครับ ที่อยากจะดูหนังอย่างคุ้มค่า แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ให้มาสมัครสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus ครับชาย ในเวลาเดียวกันนะครับ นอกจากการสมัครบัตรได้ฟรีแล้ว ผู้ชมนั้นจะสามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆ กันได้นะครับ ของสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus ได้ โดยผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema สอง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซินิมา ดอท คอม และแน่นอนครับ Facebook Fanpage อย่างเป็นทางการของ เอส เอฟ Cinema ครับ
ซึ่งนอกจากทาง เอส เอฟ เนี่ยนะครับจะทำโปรโมชั่นต่างๆ กับทางค่ายหนัง หรือว่าทาง partner ต่างๆ แล้วเนี่ยนะครับยังมีคอนเสิร์ตหรือว่าเบื้องหลังของคอนเสิร์ตจากศิลปินระดับโลกนะครับมาได้ชมกันด้วยนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเรา Swiftie เนี่ยนะครับโอ้โห happy กันเต็มที่เลยทีเดียว เพราะว่าจะได้ชมคอนเทนต์การทัวร์คอนเสิร์ตระดับโลกของ Taylor Swift นะครับใน Taylor Swift The Eras Tour นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ชมและอยากจะทราบรายละเอียดการชมเนี่ยนะครับมาย้ำกันอีกครั้งเลยครับวันนี้กับช่วง เอส เอฟ News ของเราครับ
ช่วง เอส เอฟ News
Swiftie ไทยห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าทาง เอส เอฟ ได้จัดฉายคอนเทนต์การทัวร์คอนเสิร์ตระดับโลกของ Taylor Swift Taylor Swift The Eras Tour โดยเหล่า Swiftie ชาวไทยนะครับ จะได้รับชมคอนเสิร์ตบนจอยักษ์ภาพคมชัดระดับ โฟร์ เค และระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ทุกสาขาทั่วประเทศครับ ซึ่งก็ฉายแล้วนะครับวันนี้นะครับ หากสนใจนะครับสามารถซื้อบัตรผ่านทางแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซินิมา ดอท คอม หรือจุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์สาขาที่เข้าฉายนะครับในราคาที่นั่งละ ห้าร้อย บาทครับ แถมทุกที่นั่งยังได้รับของพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์นะครับ เฉพาะที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เท่านั้นสำหรับแฟนๆ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ สามารถเหมารอบปิดโรงแบบ Exclusive สุดๆจำนวน สี่สิบ ที่นั่งนะครับ ในราคาพิเศษสุดๆ ถ้าหากสนใจนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดและจองรอบฉายได้ที่ Line ไอ ดี at เอส เอฟ Group Booking ครับ นอกจากนี้นะครับ เอส เอฟ ยังเอาใจแฟนคลับแบบสุดๆ เลยนะครับ กับชุด Taylor Swift The Eras Tour Combo Set ครับ เซตป๊อปคอร์นเครื่องดื่มลายลิขสิทธิ์แท้นะครับ ให้ Swiftie ไทยพกเข้าไปสนุกสุดเหวี่ยงกับคอนเสิร์ตในโรงภาพยนตร์ มี สาม เซตให้สะสมครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด Double Wall Cup Combo Set ภายในเซตประกอบด้วย Double Wall Cup ลาย Taylor Swift ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์จำนวน หนึ่ง ใบครับ และกล่องป๊อปคอร์นลาย Taylor Swift ขนาด หกสิบสี่ ออนซ์จำนวน หนึ่ง กล่องในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสุดๆ ครับสำหรับชุด Double Wall Cup Combo Set รับสิทธิ์ refill น้ำอัดลมและป๊อปคอร์นได้ หนึ่ง ครั้ง เพียงแสดงใบเสร็จที่จุดจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มภายในวันที่ระบุในใบเสร็จคุ้มสุดๆ และยังมีชุด Taylor Swift Combo Set ประกอบด้วย Double Wall Cup ลาย Taylor Swift ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์จำนวน หนึ่ง ใบ และถังป๊อปคอร์น bucket ลาย Taylor Swift ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ออนซ์จำนวน หนึ่ง ถัง ในราคา ห้าร้อยเก้า สิบเก้า บาท และชุด Taylor Swift Popcorn Bucket ประกอบด้วยถัง Popcorn Bucket ลาย Taylor Swift ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ออนซ์จำนวน หนึ่ง ถังราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท จำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สาขาที่ร่วมกิจกรรม งานนี้ Swiftie ชาวไทยนะครับไม่ควรพลาดรีบเก็บสะสมด่วนกันเลยนะครับ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อในช่วง Movie Guru Highlight ของเรานะครับ ยังเข้มข้นด้วยการอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงคลิปและเบื้องหลังเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามกับเราสองคนได้แล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับชายมีตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ มาแนะนำหลายเรื่องเลยนะครับ เริ่มจาก Night Swim ครับ ภาพยนตร์แนวสยองขวัญการันตีความหลอนจากเจมส์วานและเจสันบลัมครับ ที่มารับหน้าที่อำนวยการสร้างภาพยนตร์ร่วมกัน โดยสร้างจากภาพยนตร์สั้นในชื่อเดียวกันนะครับ เมื่อปี สองพันสิบสี่ ของ Bryce McGuire ครับ ที่ยังคงมาเขียนบทและกำกับในเวอร์ชันภาพยนตร์ขนาดยาว ใครที่ชอบความสยองนะครับรอชมกันได้ในเดือนมกราคมปีหน้าครับ
This is private property.
มาเอาใจขาบู๊กันหน่อยนะครับ แค่เห็นหน้านักแสดงนำอย่างเจสัน สเตธัมก็แน่ใจได้เลยนะครับ ว่าจะมันกันแน่นอนเลยครับ ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขาก็คือ The Beekeeper ครับ โดยเขาจะรับบทเป็นคนเลี้ยงผึ้ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่องค์กรลับมาก่อน หลังจากที่เพื่อนบ้านของเขาเนี่ยนะครับฆ่าตัวตายหลังจากตกเป็นเหยื่อภัยคุกคาม ที่มีรูปแบบการหลอกลวงบนโลกออนไลน์ผ่านการแอบอ้างเป็นเว็บไซต์ต่างๆที่น่าเชื่อถือ เขาจึงเริ่มต้นที่จะแก้แค้นบริษัทที่รับผิดชอบ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับกำกับการแสดงโดยเดวิดไอเออร์ครับผู้กำกับจากเรื่อง Suicide Squad ไปร่วมบู๊พร้อมๆกับเจสัน สเตธัมกันได้นะครับ กลางเดือนมกราคมปีหน้าเช่นกันครับ มาต่อกันด้วยตัวอย่างภาพยนตร์ไทยนะครับที่จะเข้าฉายในเดือนมกราคมกันบ้างนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือหม่อมครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า The Elite of Devils ครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นผลงานการกำกับการแสดงของพี่น้องอาริยวงศาครับ จากภาพยนตร์เรื่องคนทรงผีครับ โดยเล่าเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่น ห้า คนที่มายังบ้านโบราณชื่อบ้านสลักจิตของหม่อมสลักจิตครับผู้ดีเก่านะครับที่มีท่าทางประหลาดและชวนขนลุกเพื่อเอางานศิลปะชิ้นสำคัญในบ้านหลังนี้ไปแก้เกรดครับแต่สิ่งที่ทั้งห้าคนไม่รู้ก็คือมีปีศาจร้ายตนหนึ่งรอคอยอยู่ครับ ปิดท้ายกันกับตัวอย่างแรกของ Horizon An American Saga ครับ ภาพยนตร์คาวบอยระดับมหากาฬเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้เควินคอสเนอร์นะครับมากำกับการแสดงร่วมเขียนบทและร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์ครับ โดยจะเล่าเรื่องในช่วงระยะเวลา สิบห้า ปีนะครับตั้งแต่ก่อนและหลังสิ้นสุดสงครามกลางเมืองทำให้ผู้คนมากมายหันมาแสวงโชคในดินแดนตะวันตก หรือที่เรียกว่า American West ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Horizon An American Saga นะครับจะแบ่งเป็น สอง ภาค โดยภาคที่ หนึ่ง นะครับจะเข้าฉายในเดือนมิถุนายน และตามมาด้วยภาคที่ สอง นะครับในเดือนสิงหาคมปีหน้าครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
이민 때문에 그 좁은
너 딱 걸렸어. 보세요.
놈이 거기 있었습니다. 우리 근처에 같이 있었다고요.